สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พบกับอีกแล้วพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับเกม Warframe นะครับเอา
โอเฟรมนะครับเฟรม
เฮ้ย
สวัสดีครับผมบิวครับวู้ฮู้
โอเค โอเค เดี๋ยวแล้ว
ริวทอยาคุสะ
แล้วคนนี้ล่ะแล้วคนนี้ใครเนี่ย
ผมหลุยครับ
โอเค
หลุยโบโบ
<laughs>
เอ้ยอันนี้พี่แต่งให้เองไงเนี่ย
เฮ้ยปืนดูปืน
พี่บิวบุวะ
โอ้โหปืนยิงแรงมากอะเลี้ยวตันแล้ว
อืม ไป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 
ป๊อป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 
ตามพี่มาเบย
<laughs> พี่ดาบหูควายเหรอ
อ้าวอ้าว ภูมิอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ครับ
ไวๆเลย
ไปไหนเนี่ย ข้างล่างก่อนดิ แยกไปแยกไปแยกไปพี่พี่พี่ทางนั้นเลย แยกกันไปแล้วทำภารกิจเร็วขึ้น
อ๋อให้ระเบิดรถถัง
ต่อย
มาเน่มาเน่ตามมาเน่ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวพี่ระเบิดเองก็ได้
แยกไปแยกไป
พังแล้ว พังแล้วหลุย
พี่เพิ่งบอกตอนผมลงไป
<laughs>
มาเดี่ยวเลยเว้ย เปิดกล่อง เงิน
เฮ้ยถึงถึงเฮ้ยถึงเว้ย
โอ้เวลเยอะเวลเยอะ
โอ้
<laughs> ใครล่วงวะนะ
ผมเว้ย
มารถถังเจอแล้วรถถังเฮ้ยยอบทีมรถถัง
ไม่มี super jump อยู่นี่หวะทำไมไม่ใช่วะ
ระเบิดมันสิ นี่ไง
ออกมาแล้วเหรอถึงถึงกันจังเลย
เออมาแล้วไปแล้วพี่ใส่สปรินต์แล้ววิ่งไวกว่าเดิมแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
โอ้ตัวละครผมมันเวลน้อยอยู่เลย
แต่ก่อนพี่ยังวิ่งตามกันอยู่เลยพี่ยังตามวิ่งตามมันอยู่เลย
เอ้ยมันขึ้นอะไรมาวะแอดอัปเดต พี่พี่อยู่ข้างล่างดิ
เออมันอัปเดตอะไรไม่รู้ปล่อยแม่งเหอะ แต่อย่าอย่าเพิ่งมาปิดอย่าเพิ่งมาปิดเกมกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแผ่นแปดแผ่นแปดแผ่นแปดเปล่าวะ
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
เฮ้ยพี่มันเป็นแผ่นแปดเปล่าวะ
อะไรนะ
แผ่นที่แปดหรือเปล่าวะมันบอกว่าอีกห้านาทีอ่ะ
จริงดิ
ไม่รู้ก็
ก็เล่นจบก็เล่นจบนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูเอง
มันว่าเอ่อแอดแอนอัปเดต
เออ ห้าที
มันว่าอีกห้านาที บอกว่าให้คุณคล้ายๆว่าให้เราออกจากเกมนี้ก่อนอ่ะ
โอเคจัดไป
จะออกกันเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เล่นไปเรื่อยๆแหละ
เอาแล้วถ้ารหัสค้างอ่ะ
ฮะ
แล้วแล้วถ้ารหัสค้างอ่ะ
โอ้ยแหลกแหลกไม่ได้ยินเลย
ไม่คือถ้ารหัสเราค้างล่ะ
ไม่ค้างหรอกเชื่อพี่ดิ
มันอีกสี่นาทีบอกอีกสี่นาทีแล้วอ่ะ
ไม่ไม่หรอกมั้งเพราะเราอยู่ในอยู่ในเกมจอยเกมมันอยู่ เฮ้ยรู้สึกว่าจะไปทางผิดกันแล้วมานี่กลับมานี่
ไหน ไหนพี่อ่ะ
นี่ไงพี่อยู่นี่เนี่ย
เอ้ยไม่อยากให้การอัปเดตคนนี้เป็นเป็นแผ่นที่แปดว่ะ
มาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ถ้าแปดแผ่นนะมึงโอ้โหยอดเลยอ่ะ
โอเคนะครับใครจะมาเข้าแคนผมก็เข้ามาเลย แคนผมก็เนี่ยแหละเป็นกันเองไม่มีอะไรกันมาก
ใช่เดี๋ยวผมจะเอาชื่อสกายไว้นะครับคือต้องการคนที่มีสกายนะฮะ
อืม
มาได้ต่อกันง่ายๆหน่อย
โอ้ยอีกแล้ว ทุกรอบเลย
แล้วแล้วแล้วจำจำจำคำพูดผมไว้นะผมเป็นหัวแคนเอง
อะไรนะ
ไอไอ Warframe ไอเพจ Warframe Thailand Social Group เนี่ย ไอเหี้ย จริงสันดานเหี้ยมากเลย
เออพี่ไม่ต้องไปด่าหรอกโอ้ย
ในเพจมันอะ
ผมว่าอีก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 สามนาทีว่ะ
ประจานแม่งไอสัตว์ กูรำคาญแย่งเบื่อไอสัตว์แม่งแบบ
ถ้าผมเห็นได้ทำไมผมไม่ฝัน ว่าโง่ทำไม
มันลุมพี่คนเดียวอะมันลุมด่าพี่คนเดียวอะ
แล้วไปไหนเนี่ยไปไหนตกลงไปไหน
แน่ตามพี่มาเนี่ย
อยากรู้ว่าถ้าว่ามันอัปเดตนี่มาอัปเดตอะไรวะพี่
มาเยอะๆนะ มานี่เร็ว
โอ้ปี
ไปไหนพี่พี่อยู่ไหนอ่ะอ๋อ
แม่งดื้อว่ะเร็วๆมานี่เร็ว
เอ้ยพี่นี่แผ่นที่แปดป่าวะ อ่ะพี่
เรามันหอบเป็นนะเว้ย
ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาเออ
เฮ้ยเผื่อมีโบนัสนะเว้ยแบบสมมติใครอยู่ใครเข้าเกม
หลุยหลุยหลุยไปไหนหลุยหลุยปีนขึ้นมา
ร้อยคนแรกอ่ะ ลุยจงเอาพลังแกของหน้าออกมา
เนี่ยพี่อยู่นี่เนี่ย
เร็วเซกุสะ
เนี่ยปีนตรงนี้เนี่ย
นี่นี่ดูนี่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 จุ๊บปับปับ ไหนๆลุยแล้วพยายามเข้าเออ เร็วซากุสะ
พยายามอะไรพี่เขาถ่ายทอดวิชาให้เราหมดแล้ว
อ๋อเจอได้ค่ะเจ้าวิชาเอ้ย
ใช่ไหมอาจารย์
คลิปนี้ยาว
<laughs> มอบวิชาให้หมด
ไอ้เหี้ยเปิดได้จำได้
มาเล่นกันเยอะๆช่วงนี้แคนผมมีเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะบีมเอ้ยเท่าไหร่วะอ่าภูมิ
ไม่เกิน ห้าคนมั้ง
มีอยู่ไม่กี่คนเองมั้ง
ไม่เกินสิบห้า
สี่ห้าคนเจ็ดคน
มีอยู่ประมาณแปดแปดเก้าคนอะถ้าถ้ารวมคนอื่นด้วยนะเออมีอยู่แค่แปดแปดเก้าคนนั่นแหละมาเยอะ
แต่คนไร้ยี่สิบคน
ๆอืม
เฮ้ยพี่ผมว่าอันนี้เป็นเป็นแผ่นแผ่นที่แปดแน่ๆเลยว่ะ ว่าไหมพี่
ว่าเราว่าไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ยมันมันแจ้งเตือนอย่างเงี้ยคุณคุณ แบบแจ้งเตือนสีแดงๆอ่ะ
เออปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องไปสนมันเราก็เล่นของเราไปเนี่ยแหละ
เฮ้ยมันน่าสนนะ
แต่เราเล่นเสร็จแล้วเราค่อยออก
หยอกหยอกหยอก ฟันกีมด
เอ้ยไปไหนกันวะเนี่ยโอ้โหไปแย่งคนละฝั่งเลยเว้ยเฮ้ย
ผมมาทำลายรถถังไง
นี่ เห็นพี่ป่ะ
แต่พวกรัฐบาลมันคิดจะทำอะไรก็ไม่รู้
ชอบแยกกันแล้วผม หลงทิศอยู่
เยเดอร์
บอกว่าอีกนาทีพี่ผมก็หลุดว่ะ
เออปล่อยมันปล่อยมัน ถ้าแม่งหลุดแล้วก็ให้มันหลุดไปไม่เป็นไรหรอก
มานี่มานี่มานี่มาไหนมาไหนมาไหนมานี่มานี่
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เคลียร์มาข้างบนกัน เยอะสัตว์ มึงเยอะนะใช่ไหม
หยอกหยอกหยอก
อันติแม่งเลย
คือริวซากุสะ ริวสาคู
เอ้ยไปไหนกันเนี่ย พี่มองไม่เห็นตัวแล้วเนี่ย
โอ้เยอะเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะเลย
ลุยลุยเห็นพี่เปล่า
เห็นครับ
มามาเร็วๆมาเนี่ยมาทางนี้
แม่งมานาไม่มีว่ะ
หาหาเก็บเอาหาเก็บเอา
โอ้ยเยี่ยมจังเลยมันวะ แปดแปดมาเปล่าว่าแม่งถ้าแปดแปดมานี่โอ้โหยอดเลยว่ะ มาเร็วกว่าที่คิดไว้อ่ะ
เออมันบอกว่ามันจะมาสองอาทิตย์แล้วอาทิตย์เนี้ยเป็นอาทิตย์ที่สองแล้ว มันน่าจะมาตั้งนานแล้ว
วันนี้ไงเนี่ยที่มันที่มันขึ้นประกาศเนี่ย
เนี่ยมันมันวันนี้มันเพิ่งวันอะไรเนี่ยวันอังคารใช่ปะล่ะ
เออ
เออเนี่ยมันเป็นอาทิตย์ที่สอง
น่ามันมันเขียนว่าอะไรไม่รู้อ่ะมันมันมันเตือนมาอีกแล้ว
ก็เนี่ยแหละมันก็คงจะอัพแล้วล่ะ
เย็ด
อ๋อ
เร็วๆกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยอย่างงี้พี่ก็สบายดิพี่พี่ได้ฟอสพายอ่ะโอ้โห ผมไม่มี
อืม
แล้วมันมีอาวุธเยอะขึ้น อ่าผม
ไม่แน่ใจว่า
ดี
ซวยเลย
มีเยอะไหมเพราะว่ามันไม่
เลยอ่ะ
เน่าเสีย
ประกาศเอ๊ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พี่กำลังจะหาปืนกลอยู่ด้วยปืนกลพี่ไม่มีเลยตอนนี้มีแต่ลูกซอง
ก็ก็กอก้อนไงที่ผมใช้อ่ะ
ไม่เอาขอแบบใหม่แบบนี้ยังไม่ชอบใจเว้ย
ไป
พี่ขออยากได้แบบใหม่สแลชมันเลยนั่นแหละเอาติดอีก
เชื่อโอ้สแลดตอน
บายบาย